ต้นตระกูลไทยฮะให้รู้ว่าต้นตระกูลไทยเราเนี่ยไม่ใช่เป็นต้นตระกูลที่มาจากอิสลามนะครับ บรรพบุรุษของเราบูรพกษัตริย์ไทยของเราครับกอบกู้ชาติบ้านเมืองมาเพื่อให้ประเทศไทยเรานี้ ถวายเป็นพุทธบูชา ไม่ได้ถวายแผ่นดินนี้ให้เป็นอัลเลาะห์นะฮะเพราะฉะนั้นที่เข้ามาแอบอ้างต่างๆแล้วมาเอาเปรียบคนไทยพุทธทั้งแผ่นดินครับถึงเวลาที่จะต้องออกไป ไทย
ผม
ชีวิตของท่าน น้องไทย อย่าให้ สูญเปล่า
ชาเยี่ยงชีพของเราเหมือนดังพงเผาต้นตระกูลไทย
มีความแข็งขัน สู้รบ
ป้องกันมิได้ยอมแพ้พ่าย
และราชมโนทวารสมัยชาติแสดงความสามารถให้ชัยชนะมากลาย เจ้าพระยาโกษาเหล็กท่านเป็นแม่ทัพ
อ้าวดังๆ
สีหราชเดโชผจญสงครามใหญ่โตต่อตีศัตรูแพ้พ่าย เจ้าคุณพิชัยดาบ กล้าหาญยิ่งนัก ล้วนเป็นต้นตระกูล
กูลไทย กูลไทยใจยังหาน
สู้จนสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมบ้านเมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติชีพของเราเหมือนดังพงเขา ต้นตระกูลไทย มุ่งมั่นพันหัวหน้าชาวบ้านจันที่เราขอชื่อได้นายแท่นนายดอกนายอินนายเมืองคุณสันพันเรืองนายทองแสงใหญ่ นายชู นายทองเน้นท่านพวกนี้ล้วนเป็นผู้กล้าหาญชาญชัย นายจันทร์หัวเที่ยวกับนายทองแก้วทั้งด้วยเสียงเลือดเปลวไว้ลายเลือดไทย ชาวบางระจัน สำคัญยิ่งใหญ่ เป็นต้นตระกูลของไทยที่ควรระลึกตลอดกาลต้นตระกูลไทยใจฉันเยี่ยมหา ใจแดงไทยไว้ให้ลูกหลาน สู้จะสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมบ้านเมืองไว้ให้เรา ลูกเกิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดังพงเขา ต้นตระกูลไทย องค์พระสุริยะไทย ยอดหญิงหญิงไทยสลัดพระชนเพื่อชาติ พระเทพสตรี ชาสีทรป้องกันพลังสังวรไว้ด้วยความสามารถ เขาจะรักใน เป็นนักรบสตรีกล้าหาญองอาจป้องกันอีสานต้านศัตรูของชาติล้วนเป็นสตรีสามารถเป็นตระกูลของไทย ต้นตระกูลไทย ใจเป็นเยี่ยมงานรักษาดินแดนไทยไว้ให้ลูกหลาน สู้จะสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมบ้าน เมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดังของเขา ต้นตระกูลไทย